พูดคุยกันวันนี้นะคะกับคุณศรินยาศิริพันธุ์เทรนเนอร์ปุ๋ยค่ะ
ค่ะ
ปุ๋ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณจอย สวัสดีคุณแนน แล้วก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณปุ๋ยที่เสียงยังสดใสอยู่เพราะว่านักลงทุนตอนนี้กำลัง
ค่ะ
<laughs> จิตใจไม่ค่อยดีอยู่สักเท่าไหร่อะมาแบบสดใส
เราต้องยิ้ม
จริง
สดชื่นกัน
สู้ค่ะ
ๆต้องยิ้มสู้ใช่ไหมจริงๆต้องบอกว่า 5 วันที่เราคุยกับฮีโร่นะคะมีสูตรสแกนที่แตกต่างกัน แต่วันนี้ โจทย์หนักมาอยู่ที่ปุ๋ย เพราะว่าเราเจอ 24 จุดไปเมื่อวานนี้พร้อมๆกับความเชื่อมั่นที่มันหายไปจากตลาด
โห
วันนี้จะใช้สูตรสแกนไหนดีคะ
ค่ะ ก็จะต้องบอกว่าเราอย่าเพิ่งไปหมดกำลังใจกับตลาด เพราะว่าในช่วงวิกฤตก็อาจจะยังมีโอกาสที่ดีๆรออยู่นะคะพี่จอย
ค่ะ
ก็ วันนี้ค่ะก็เลยอยากจะแนะนำสูตรสแกนที่เป็นสูตรหาหุ้นปันผลค่ะ เพราะในเมื่อถ้าเราเห็นหุ้นราคาลงและราคาถูกและใช่ไหมคะเราก็อาจจะได้หุ้นพื้นฐานดีด้วยราคาถูกด้วยและแถมปันผลที่สูงด้วย
อืม โอ้
อันนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งให้กับนักลงทุนในช่วง
อืม
ค่ะ
นี้ด้วย
มาถูกทางเลยเพราะว่าปีนี้ถามใครก็บอกว่าปีนี้เป็นปีที่
ค่ะ
ดีเวเดนหุ้นดีเวเดนเท่านั้นที่จะช่วยคุณได้
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นเรามาดูเงื่อนไขเลยค่ะ เราใช้เงื่อนไขอะไรบ้างคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอนิดนึงนะคะ
ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวพี่เปิดตามไปด้วยเลย
อือหือ
ได้เลยค่ะ
อะตอนนี้ขึ้นมาแล้วค่ะ
ขึ้นมาเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในแอปของ FINANSIA HERO ค่ะแน่นอนว่าถ้าเราอยากจะไปดูสูตรสแกนนะคะเราสามารถไปที่เมนูด้านล่างนะคะเรากดไปที่ตัวสแกนได้เลยค่ะ
โอเค
พอขึ้นมานะคะเขาจะมีเมนูย่อยที่อยู่ด้านบนนะคะเราเลื่อนไปเลยอยู่ที่ Financier Scanner ตรงนี้ค่ะ
อือหือ
เราคลิกเข้าไปเลย สูตรสแกนสำเร็จรูปของเราอะค่ะจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือ Fundamental แล้วก็ Technical นะคะวันนี้เราพูดถึงสูตรเงินปันผลเพราะฉะนั้นต้องอยู่ในส่วนของ
ค่ะ
Fundamental แน่นอนหรือสูตรพื้นฐานนะคะก็คือตัว Dividend Play ค่ะ
โอเค
คลิกเข้าไปเลย
อ่า
สูตรตัว Dividend Pay นะคะหลักๆแล้วก็คือ
ฮะ
เราเนี่ยสูตรเนี้ยนะคะ <coughs> จะเป็นหาหุ้นที่จ่ายปันผลเกิน 5% นะคะเราก็จะต้องมีการจ่ายปันผลเนี่ย
ค่ะ
ต่อเนื่องกัน2 ปี
ต่อเนื่อง อือหือ
ที่จะต้องใส่เงื่อนไขนี้เพราะว่าคนที่อยากได้หุ้นปันผลนะคะเขาก็แสดงว่าเขาอยากได้ recurring income ก็คืออยากได้มีเงินสดกระแสเงินสดสม่ำเสมอถูกต้องไหมคะเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเงินหุ้นเนี่ยเขาควรจะต้องจ่ายปันผลทุกๆรอบทุกๆปีติดต่อกัน
อือหือ
ค่ะ และสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามาก็คือจะต้องมีหนี้สินที่น้อยด้วยค่ะหรือว่าเราก็ใช้ตัว DE ratio เข้ามาอันนี้ก็คือน้อยกว่า2เท่านะคะ
อ่าใช้ normal มาเลยคือ2เท่านะคะ
มันก็เป็นเหตุผลแต่ละเงื่อนไขมันเป็นเหตุผลสนับสนุนซึ่งกันและกันนะ เพราะว่าถ้า
อืม
dividend payment มันไม่ได้ต่อเนื่องหรือว่า DE สูงกว่า 2 ปุ๊บน่ะเดี๋ยวไออันบนที่เป็น 5% น่ะมันอาจจะไม่ได้ต่อเนื่องถาวรมันอาจจะไม่ได้สม่ำเสมอใช้คำนั้นดีกว่า
อืม อืม
ใช่ค่ะ
อ่ะ
พอเนี้ยนะคะพอเราสแกนออกมาแล้วอะค่ะเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเลยประมาณ43ตัว
อ่า
นะคะ
ไม่น้อยนะ
อ่ะ
เยอะเลยล่ะ
ไม่น้อยใช่ค่ะ
อืม
นี่คือทั้งตลาด
อืม
ทั้งตลาด 800 กว่าตัว สแกนออกมาแล้วได้ 43 ตัวที่ติดเงื่อนไขว่าเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลเกิน 5% และ DE ต่ำ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
สมมติพอเราได้ตรงนี้แล้ว
43ตัวเอาจริงคือมันเยอะมันเยอะปุ๋ยแต่ว่าเวลาทำกันบ้านเราบอกว่า 5% เราก็อยากได้แต่เราอยากได้แบบวิธีการเราจะทำยังไงหลังจากที่เราได้43ตัวนี้มาแล้ว
ถ้าได้ 43 ตัวมาแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพี่จอยรู้สึกว่า โอ๊ย 43 ตัวเยอะจังเลย
อือหือ
สูตรของ FINANSIA HERO ค่ะ เราสามารถปรับแต่งได้ตั้งแต่step แรกเลย เราอาจจะขอปรับเป็น 7 ไหมคะพี่จอย พี่จอยอยากได้สักกี่เปอร์เซ็นต์
อ่าดีเลยค่ะ
พี่ไม่โลภเอา7ก็ได้ค่ะ
7% นะ เดี๋ยวลองดู ปุ๋ยเปลี่ยนเป็น 7% เลยนะคะ กด done ค่ะ
นี่โอ้ย
อ๋อ
เพราะ
ก็ยัง
ก็ยัง
ฉะนั้น
เยอะอยู
เหลืออยู่
่
เห็นไหมคะว่า
อืม
หุ้นก็จะเหลือจาก 43 เมื่อกี้เหลือแค่ 23 ตัว ทำให้เราทำการบ้านได้ลดลง
ค่ะ
จริงๆจะบอกว่าวิธีการง่ายมาก
แล้วก็อาจจะทำได้ง่ายขึ้น
อือหือ
เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
มี
เราสามารถ
กองลีดด้วยใช่ไหมคะในนี้รวมอยู่ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
รวมหมด
อ่า
พอเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าโอเค 23 ตัวเราพร้อมแล้วที่จะเอาไปทำงานเอาไปเลือกต่อใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างนะคะ สมมติเป็นหุ้นตัวแรกเลย AH มี dividend forecast เนี่ยอยู่ที่ 9.8% อ๋อต้องบอกก่อนนะคะว่า
อืม
dividend yield ที่เราเห็นเนี่ยค่ะ จะเป็น dividend forecast อันนี้เป็นการ forecast จากทางนักวิเคราะห์ของทาง Financial ใช่ค่ะ
ค่ะ อาจจะดูจากปีที่แล้วมาประกอบกับผลประกอบการอะไรต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็จะได้ 9.8 เราสามารถคลิกไปที่ตัว AH ได้เลยค่ะ แล้วเลือกไปที่โค้ด
ค่ะ
ก่อนเคาะบายทางช่องขวาไปที่โค้ดก่อนนะคะคุณผู้ชมไปดูรายละเอียดของเขาก่อนสักนิดนึง
อีกเร็วไปใช่ไหมโอเค เนี่ยค่ะ กดไปที่ชื่อหุ้น
โอเค
ค่ะ
ไม่พี่หมายถึงว่าเนี่ยอย่าง FINANSIA HERO คือง่ายมากไงคุณผู้ชมจะดูรายละเอียดของหุ้นหรือไปเคาะซื้อได้เลยอย่าเพิ่งเคาะซื้อดูทางช่องกล่องซ้ายก่อน
อืม ค่ะ
ขอ
ใช่
มาดูโค้ดกัน
ดูโค้ด
ค่ะ
ก่อน
ก่อน
กดโค้ดเข้าไปเลย
ค่ะ
นะคะ วันนี้เราอยากรู้ว่าด้วยราคาที่หุ้นลง ราคาหุ้นลงมาขนาดเนี้ย หุ้นที่เราซื้อที่เราสนใจอ่ะ เขาอยู่ในโซนถูกหรือโซนแพง คือเราก็ต้องอยากรู้ถูกไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะแนะนำตัวฟีเจอร์ที่ชื่อว่า
ค่ะ
price comparison ค่ะ
อือหือ
ยังไงคะ
ตัวนี้เลย อันนี้ต้องอธิบายนิดนึงว่าตัว price comparison นะคะ เขาจะเป็น ฟีเจอร์ที่เขามองว่าถ้าราคาณปัจจุบันนะคะ เทียบกับแต่ละช่วงเวลาเนี่ย โซนราคาณตรงเนี้ยอยู่ในโซนถูกหรือโซนแพง
อืม
อย่างเช่นตัว AH อะค่ะ ก็จะเห็นเลยว่าในรอบ 5 วันนะคะ ต่ำสุดอยู่ที่ 15 บาท 10 ซึ่งณวันเนี้ยเมื่อวานที่ปิดตลาดเนี่ยคือ 15 บาท 10 แสดงว่าวันเนี้ยถูกที่สุดเลยในรอบ 5 วัน
ค่ะ
แล้วก็แพงสุดก็คือ 16 บาท ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ขยับถัดมา ถ้าเราดูในรอบ 20 วัน อันนี้รอบเดือนหนึ่งละ
เอ้ยดี
เราก็จะเห็นว่าในรอบ 1 เดือนเนี่ยตัว AH อะค่ะ เขามีราคาต่ำสุดอยู่ที่
ค่ะ
14 บาท 30 และสูงสุดที่ 17 บาท 30 งั้นแสดงว่าราคา
ค่ะ
15 บาท 10 เนี่ยก็อยู่ค่อนข้างกลางๆไปทางที่ถูก ใช่ไหมคะ แต่ในรอบ
อืม
200 วันนะคะ อันนี้หนึ่งคือหนึ่งรอบ 1 ปีแล้ว ก็จะเห็นเลยว่าต่ำสุด 14 บาท 30 แล้วสูงสุด 23 บาท 70
อ๋อ
อันเนี้ยก็เบ้ไปทางซ้ายเหมือนกัน ก็แสดงว่าณราคาของหุ้น AH ณปัจจุบันนะคะ ถือว่าราคาเนี่ยถูกเลย
น่าสนใจคุณปุ๋ยคุณผู้ชมคืออย่างนี้แนนน่ะเป็นคนหนึ่งที่ชอบไปดูราคาย้อนหลังแต่ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของ
อืม
SET แล้วมันจะมีตารางมาให้แล้วมันจะต้องมา
อืม
ค่ะ
ไล่ดูไล่ดูเลยแล้วก็เปิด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 แบบใช้เวลา
อืม
กว่าจะย้อนดูแค่เอาแค่5วันก็ใช้เวลาไปแล้วคุณผู้ชมมา5 ที 10 นาทีอันนี้ง่ายเลยคือเขาบอกไว้เลยว่า rate มันอยู่ประมาณเท่าไหร่ในช่วง5วัน20วันแล้วดูได้ถึง200วันด้วยอันนี้ดีนะ
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าแล้วเราอ่ะดูสายถ้าเราจะดูปันผลเราถือยาวอยู่แล้วอย่างน้อยเราก็ต้องดูในรอบ200วันเลยว่าเอ้ยราคาณปัจจุบันเนี่ยมันค่อนไปทางถูกเนอะแสดงว่าถ้าเราซื้อณปัจจุบันเนี้ยเราได้หุ้นราคาถูกด้วยแล้วหุ้นราคาถูกดียังไงถ้าเราซื้อได้ถูกแสดงว่ายิวต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมคะแล้วก็ได้จำนวนหุ้นเพิ่มขึ้นด้วย
อืม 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 อืมอืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะได้หลายหลาย step เลยนะคะพอเราได้ถูกแล้วอะค่ะเราอาจจะไปดูต่อนิดนึงว่าอ่ะขอไปดูชาร์ตนิดนึงได้ไหมว่าเป็นยังไงน่าสนใจหรือยัง
ค่ะ
นะคะเราก็สามารถกดไปที่ชาร์ตนะคะที่จะอยู่มุมขวาด้านบนได้เลย
อืม
อืม
ข้างๆชื่อหุ้นนะคะ
ค่ะ
อ่ะเราสามารถกดตามไปได้เลยนะคะ
โอเ
นี่กดตามเลยกด
อ่ะ
ค
ตามที่ปุ๋ยบอกเลยนะคะง่ายจริงๆด้วย
ใช่ค่ะเราก็จะ กลับมาที่หน้ากราฟเลยค่ะเราก็จะเห็นเลยว่าตัว AH อะค่ะถ้ามองในภาพรวมใหญ่แล้วอะก็เห็นเลยอะว่าเขาเป็นเทรนขาลงอยู่
อ่าฮ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะเปิดแดงอีกหรือเปล่าใช่ไหมคะเราก็ต้องดูถ้าเขาเปิดแดงอยู่แสดงว่าเขายังไม่จบแนวโน้มขาลงเราอาจจะรอดูก่อนก็ได้แต่ถ้าเขียวๆขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะเริ่มแบบเอ๊ะจะน่าสนใจหรือยังหรือว่าจะควรจะซื้อจังหวะไหนนะคะ
ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็สามารถเอาไปทำการบ้านต่อได้สำหรับ
โอเค
หุ้น AH ตรงนี้ค่ะ
ซึ่งชาร์ตที่เห็นตรงนี้คือจะมีตัว volume ให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วยซึ่งดูง่ายๆไม่ต้องไป
Volume by Price
หาเนาะมันดูได้เลย
ที่ขึ้นมาให้อัตโนมัติ
ใช่ค่ะ
อืม
และเมื่อสักครู่นี้
บอลลูนไป
23 ตัวนี่คือทำการบ้านตัวหนึ่งแบบช้าๆเพื่อให้คุณผู้ชมไปทำการบ้านต่อได้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะ
ใช่เราก็สามารถดูคร่าวๆดูโดยรวม overall ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
แต่ที่ชอบคืออะไรรู้ป่ะทำตอนปิดตลาดได้
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ
เราเตรียมความพร้อมก่อนได้
เราจะได้มีเวลาในการที่แบบว่า ดูข้อมูลให้ละเอียดแล้วซึ่งในเนี้ยคือแค่มีมือถือเองแล้วก็มี
อืม
FINANSIA HERO แล้วก็กดตามก็ได้ข้อมูลแล้วก็ไปทำการบ้านเอง
ใช่แค่มี มือถือมีเน็ตก็ใช้ได้ทุกที่เลย
ถูกต้องมีเน็ตด้วย <laughs> อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่ทำให้ผู้ชมเห็นว่าวิธีการที่เราจะหาหุ้นปันผลเวลาที่เราบอกว่าเอาล่ะตลาดเป็นอย่างนี้ไม่เป็นใจไม่ทุกอย่างบรรยากาศโดยรวมดูแย่หมดเลยหาปันผลมาเป็น
อืม
มาเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ต
ใช่ค่ะ
ให้มันแบบสบายสบายอกสบายใจเมื่อสักครู่เนี้ยน้องปุ๋ยทำให้ผู้ชมดูเนี่ยคือขยับปันผลขึ้นไป 7% แล้วนะ
อือ
ได้
ยังเหลือ
หือ
ค่ะ
23 ตัว ถ้าพี่บอกว่าอุ้ย 23 ตัวมันแบบว่า
ได้เดี๋ยวเปิดไปให้ดูอีก
เยอะไปเยอะไป
ยังเยอะไปอีก เอาสักปันผล 10% อย่างเงี้ยก็ไปแก้ไปทำ
โอ
DIY เหมือนเดิม
้
ได้เลยถ้าพี่จอยบอก 10%เดี๋ยวปุ๋ยแก้ให้ดูเลยแบบเรียลไทม์อ่ะจาก7ตอนนี้นะคะเปลี่ยนเป็น10อ่า
นี่ เนี่ยไม่โลภเลยยังเหลืออีกตั้ง 3 ตัวเนี่ย
กดดัน ใช่แล้ว แต่ก็ยังเหลืออยู่นะเหลือ3ตัวเลย
ค่ะ
ค่ะเราก็สามารถเอาทำกันบ้านต่อได้
เพียงแต่ว่า พอเราเห็นข้อมูลพวกนี้เสร็จแล้วปุ๊บไม่ได้บอกว่าโหได้
อืม
10% เสร็จคุณผู้ชมต้องรีบไปเคาะ F Smart ไปเคาะ
อืมอืม
สมมุติ Advance ไปเคาะ Top ไปดูกราฟก่อนไปดู quote เขานิดนึง
ค่ะ
ว่ารายละเอียดข้อมูลเขาเป็นยังไงแล้วก็ไปดูกราฟซิมันใช่จังหวะในการซื้อแล้วหรือยัง
ใช่ค่ะ
ตั้ง alert ไว้ก็ได้
อืมตั้งยังไงคะตั้งยังไงเอ่ยคุณปุ๋ย
ใช่ค่ะ ตั้ง alert เหรอคะอัน
alert ต้อง
อืม
เนี้ยคือส่วนใหญ่ก็คือเราจะเก็บไว้ใน favorite ค่ะ
ต้องไปเก็บไว้ใน
อ่า
favorite ก่อนมันจะได้แบบ มีชื่อหุ้นที่เราสนใจ
อื ม
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะนี่เลยค่ะเราก็แค่กดไปที่ชื่อหุ้นสมมุติเราสนใจตัวท็อปใช่ไหมคะกดไปที่ชื่อหุ้นค่ะแล้วกดไปที่
อ่า
Add Stock แล้วเราก็เลือกเลยว่าเราจะเก็บไว้ใน Favorite ไหน
อ่า
สมมุติอันนี้ปุ๋ยอาจจะเก็บไว้ใน Favorite หนึ่งเลยตรงนี้ก็ได้แล้วปุ๋ยก็เลือกหรือเราอาจจะสร้าง Favorite เอาไว้เพื่อสิ่งนี้เลยก็ได้นะคะ
เราตั้งชื่อเองได้ไหมคะ
ตั้งชื่อเองได้เลยค่ะ
อ่าโอเค
อ่า ได้เลย
อาจจะแบบเป็นเซตไว้เลยว่าอันนี้คือหุ้นปันผลที่เรากำลังจับตามองอยู่นี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ เก็บไว้ใน watch list ของเราได้เลยสมมุติวันนี้เราชอบเราก็ add เก็บเอาไว้แล้วเราก็ค่อยแบบย้อนกลับมาดูเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งทั้ง 3 ตัวบอกเลยว่าจริงๆแล้วราคาถ้าเราต้องแยกกันนะคะคุณผู้ชมระหว่างการ trading โดยอิงจากเรื่องของเทคนิคนะกับเรื่องของการซื้อเพื่อคาดหวังปันผล
ค่ะ ปันผลนะอืม
เพราะเวลาเราเปิดดู 3 ตัวนั้นนะเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยมันเป็นขาลงนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ว่าอย่างที่
อืม
อือหือ
เทรนเนอร์ปุ๋ยบอกคุณผู้ชมคือเวลาที่เราจะซื้อหุ้นปันผลน่ะถ้ามันเป็นแนวโน้มลงปันผลจะสูงขึ้นเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าก่อนคุณผู้ชมจะเคาะคุณผู้ชมก็ไปดูรายละเอียดของเขาสักนิดนึงว่าใช่จังหวะที่จะเคาะแล้วหรือยัง
อือหือ
ใช่ค่ะหรือว่าไม่อย่างนั้นคือปันผลสูงๆเนี่ยเราอาจจะเข้าไปดูในงบของเขาอีกทีนึงก็ได้ค่ะว่าปันผลสูงๆเนี่ยเป็นเพราะว่ากิจการเขารายได้ดีกำไรเขาเติบโตต่อเนื่องหรือเปล่าเพราะว่ากำไรใช่ไหมคะเป็นตัวที่จะเอามาจ่ายเงินปันผลของเราแล้วเราก็ไปดูว่าบริษัทเขามีอะไรใหม่ๆมีอะไร S curve ใหม่ๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืมก็จะช่วยให้เราเหมือนกับว่าได้ครบองค์มากขึ้นดูทั้งพื้นฐานเทคนิคด้วยค่ะ
ค่ะ
จะได้ไม่พลาดเลย
อืม
อาจจะใช้ตามค่า default ของ FINANSIA HERO ก็ได้หรือว่าจะ DIY
ใช่ค่ะ
ไม่อยากได้แค่ไหนก็ใส่ไป
ใช่เลย
ถ้าสมมุตินะคุณผู้ชมบอกว่า
สามารถทำได้เอง
เอ้ย 10% ไม่พอใส่ไป 15-20 จริงๆก็ใส่ได้แต่จะขึ้นหรือไม่ขึ้นอีกเรื่องหนึ่งนะถูกป่ะ
ใช่บางครั้งถ้าเราใส่เยอะเกินไปอาจจะไม่เจอเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าสูตรสแกนของเราเป็นสูตรสแกนแบบเรียลไทม์ค่ะพี่จอยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
เนี่ยเขาจะคำนวณแบบเรียลไทม์เลย
เออเนี่ยความน่าสนใจอยู่ตรงนี้แหละ
ค่ะ
ใช่ก็เท่าที่ดูมาคือคุณผู้ชมสามารถดูได้ทางว่าธุรกิจนี้ทำอะไรบางคนรู้ชื่อหุ้นนะแต่ว่าไม่รู้ว่าธุรกิจเนี้ยเขาทำอะไรไม่ได้นะ
อืม อืม
เห็นแค่ตัวเลขอย่างนี้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปลงทุนนะเพราะว่าเหมือนกับเราไปถือหุ้นของเขาดังนั้นหนึ่งอย่างที่สำคัญเลยคือคุณต้องรู้ว่าหุ้นนี้ทำอะไรเข้าไปดูก่อนที่นี่ก็กดเข้าไปดูได้เหมือนกันใช่ไหมคะว่าหุ้น
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ละตัวทำธุรกิจอะไร
ก็ไปดูในโค้ดเมื่อกี้นี้
ใช่สมมุติตัว Z นะคะเรา
อืม
อืม
กดไปที่กด Z แล้วกดไปที่โค้ดค่ะเราสามารถเลือกไปที่แท็บ
ค่ะ
Company Info ได้เลยนะคะ
อ่า
อืม
เสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะเขาจะมีตัว Business ซึ่งตัว Business อะค่ะเขาจะบอกลักษณะของธุรกิจของหุ้นตัวนี้ว่าเขาทำอะไร
อือหือ
ค่ะ
อืมบอกผู้ถือหุ้นด้วยเห็นไหม
เราก็สามารถจะ
ช่วงนี้ต้องแอบส่องนะ
ใช่บอกหมดเลยค่ะ ผู้ถือหุ้นก็บอก
<laughs>
ใช่ค่ะเป็นข้อมูลเบื้องต้นของหุ้นตัวนั้นค่ะไม่ว่าทางพื้นฐานหรือว่าเทคนิคเนี่ยคือเขาบอกทั้งหมดเลยบอก free float บอก NVDR แล้วก็
อ่า
อืม
งบนะคะก็สามารถดูได้ย้อนหลัง3ปี
ค่ะ
ดีจัง
ค่ะ
เนี่ยรายละเอียดง่ายๆดูได้ในมือถือกับ
เลย
FINANSIA HERO นะคะผ่านไปละ
ค่ะ
5 วันกับ 5 สูตรสแกนที่เรานำเสนอผ่านทางรายการนะคะคุณผู้ชมที่สนใจสามารถที่จะสแกนผ่านทางหน้าจอของเราได้เลยตอนนี้นะคะขึ้นเป็น QR code ของ FINANSIA HERO ให้กับคุณผู้ชมแล้วนะคะ 8 นาทีเท่านั้นสำหรับการเปิดพอร์ตกับ FINANSIA HERO นะคะแล้วก็
ค่ะ
ลองใช้ดูยังไม่ต้องเทรดก็ได้ลองใช้ดูลองเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเราผ่านทางรายการแบบนี้นะคะเมื่อไหร่ที่ใช้แล้วรู้สึกว่ามันง่ายมันตรงจริตมันถูกใจกับแผนที่เราวางไว้เดี๋ยวค่อย
อืม อือหือ
action ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณเทรนเนอร์ปุ๋ยมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ